น้องร้องเพลงหนึ่งนะอ่ะโอเค
เพลงเดียวเพลงเดียวค่ะ ก็ขอกราบนะคะ สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มางานวันนี้เนาะก็ขอฝากผลงานเพลงนะคะ ขอฝากหมอทำขวัญนาคตัวน้อยๆ คนนี้เนาะที่ไปทำกับพี่ยิปซีบ้างอาจารย์ทศพลบ้างโน่นนี่นั่นบ้างนะคะ
โอ้ตัวน้อยๆ จ้า
ก็ฝากช่อง
ค่ะ
YouTube นะคะ น้องน้ำตาลวริศราเนาะแล้วก็เพจหมอทำขวัญน้ำตาลวริศรานะคะใครอยากฟังเพลงแล
จ้า จ้า
อยากฟังเพลงลูกทุ่งอะไรก็แล้วแต่นะคะ เชิญได้เลยนะคะ
ติดตามกันได้เลยทางเพจน้องน้ำตาลนะ
จ้ะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ
อ่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ยิปซีค่ะขอบคุณค่ะ
ขอเสียงประมือหน่อยค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณที่มาร่วมงานของคุณพ่อสอนเพชรนะคะ สำหรับวันนี้นะคะหนูก็นำบทเพลงใหม่นะคะสองผลงานเพลงสนุกสนุกนะให้พี่ๆแฟนคลับได้ฟังกันแต่ว่าวันนี้ต้องบอกเลยว่าไม่ได้นัดกับพี่นักดนตรีนะช่วยๆกันนะพี่นะเพราะว่าเพลงเนี่ยยังไม่ได้บันทึกเทปเลยนะสดๆเลยเอามาฟังกันเลยสำหรับผลงานเพลงนี้ได้หมดจ้า เอ้า ช่วยกันเต้นหน่อยนะ ตอนนี้ละกำลังเงาเงา ความสาวกำลังโซโซ เมื่อสาวแต่งละเปลียเปลีย ข้าวตัวหน้าเจีย หนุ่มหล่อคนไม่สนใจ ก็แอดไลน์สมัครมาได้หมด สถานะจะโสดไม่โสดได้หมด ได้หมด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  ถ้าหล่อโดนใจ ก็จะให้หอมสักฟองแล้วให้กอด แต่ถ้าหล่อจัด ก็จะไม่ขัดขืนจะปล่อยให้กลืนให้กิน ถ้าหน้าตาพาให้ลุ่มหลง จะคุมมองแล้วไม่ดองไม่ดีเลยถ้าเห็นใครแล้วรู้สึกฟิน อันน่ากิน ก็ได้หมดได้หมดได้หมดอะได้หมด อะไรนะ เอานักดนตรีเล่นคนละเพลงเหรอ เอาพี่ว่าหนูไง ถึงว่าทำไมคีย์ต่ำ เราก็ร้องตามไปด้วย เพลงนี้พี่ ใช่ ตอนนี้ละกำลังเงาเงา ความสาวกำลังโสดโสดเนื้อสาวอะแตกดังเปลี้ยเปลี้ย อะข้าวจัวนาเจียไปหมด อะหนุ่มหล่อคนใดสนใจอะก็ add ไลน์สมัครมาได้หมด สถานะจะโสดไม่โสดอะได้หมด อะได้หมด ได้หมดได้หมดอะได้หมด ถ้าหล่อโดนใจ ก็จะให้หอมสักคนแล้วให้กอดทั้งคืน ถ้าหล่อจัง ก็จะไม่ขัดขืน จะปล่อยให้คืนให้กิน ถ้าหน้าตาพาให้ลมลองจะทุ่มปองแล้วไม่ดองไม่ดิ้น ถ้าเห็นใครแล้วรู้สึกผิด อันน่ากินก็ได้หมดน่ากินน่ากินก็ได้หมดอันตอนนี้ละกำลังเงาเงา ความสาวกำลังโสดโสดเนื้อสาวอันแหลกดังเปรี้ยเปรี้ย ข้าวจัวหน้าเจียไปหมด หล่อคนไหนสนใจ ก็ add ไลน์สมัครมาได้หมด สถานะจะโสดไม่โสดอะได้หมด อะได้หมดอะได้หมดได้หมดอะได้หมด ถ้าหล่อโดนใจ ก็จะให้นอนหนุนตัก แล้วบอกรักกันทั้งคืน ถ้าหล่อหน้าใส จะไม่ให้ไปที่อื่น ให้อยู่ทั้งคืนด้วยกันถ้าหล่อลากใสเห็นแล้วใจว่าว่า จะโทรตามให้มาที่บ้าน ทำให้ฉัน happy แล้วกัน แค่นั้น ก็ได้หมด อะได้หมดได้หมดอะได้หมด ฝากไปด้วยนะคะผลงานเพลงใหม่ได้หมดนะคะบริษัท 4X Thailand จ้า ถ้าหล่อโดนใจ ก็จะให้นอนหนุนตัก แล้วบอกรักกันทั้งคืน ถ้าหล่อหน้าใสอะ จะไม่ให้ไปที่อื่น ให้อยู่ทั้งคืนด้วยกันหล่อหน้าใสเห็นแล้วใจว่า จะโทรตามและให้มาที่บ้านทำให้ฉัน happy แล้วกัน อะแค่นั้น ก็ได้หมดอะได้หมดได้หมดอะได้หมด อะตอนนี้ละกำลังเงาเงา ความสาวกำลังโสดโสด เหลือสาวแต่ละเปรี้ยเปรี้ย อะข่าวจัวตาเจียไปหมด หล่อคนใดสนใจ ก็ add ไลน์สมัครมาได้หมด สถานะมันจะโสดไม่โสดอะได้หมด อะได้หมดอะได้หมดได้หมดอะได้หมด ได้หมดไหมแม่ ขอบพระคุณค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสนุกไหม ผลงานเพลงใหม่นะคะก็ปกติจะร้องแต่เพลงแหล่เนาะแม่เนาะ ก็ขอฝากไว้ด้วยอ่ะอีกหนึ่งผลงานเพลงนะคะ ชื่อเพลงมันอาจจะแรงหน่อยพี่ว่าหนูง่ายพี่ได้หนูยัง
ยัง
ได้ใจหมายถึงได้ใจ
อ๋อได้แล้ว
หมายถึงได้ใจนะ พี่ว่าหนูง่ายพี่ได้หนูหรือยังอะพี่ว่าหนูง่ายพี่ได้หนูหรือยังอะอย่าเพิ่งมาง้อหากยังไม่ได้สักครั้งอะหัวใจหนู ยัง ไม่เคยจะพลั้งให้ใคร เห็นว่าหนูเจ้าสูงไม่ได้เจ้าชู้นะคะเห็นว่าหนูดีนะแต่ก็ไม่เคยใจง่ายเห็นว่าหนูวางวิวทำตัวชิวๆไม่เหมือนใครเห็นว่าหนูง่ายๆแต่ได้หนูไอ้ยัง พี่ว่าหนูง่ายได้ใจหนูหรือยังพี่ว่าหนูง่ายได้ใจหนูหรือยังอย่าเพึ่งมามอหากยังไม่ได้สักครั้งหัวใจหนู ยัง ไม่เคยจะฟังให้ใคร หากใครมองว่าหนูเป็นแพ้เขาเอาอะไรมาวัดเธอไม่ได้ไม่ตอบไหนหากใครมองว่าหนูเป็นคนง่ายแต่ตอบหน่อยได้ไหม ว่าได้ใจหนูหรือยัง พี่ว่าหนูง่ายได้ใจหนูหรือยัง พี่ว่าหนูง่ายได้ใจหนูหรือยังอย่าเพิ่งมาหมอหากยังไม่ได้สักครั้งว่าใจหนูยัง ไม่เคยจะพลั้งไม่เคย หากใครมองว่าหนูเป็นแพ้เก่าเอาอะไรมาวัดละมีลิมิตตรงไหน หากใครมองว่าหนูเป็นคนง่ายแต่ตอบหน่อยได้ไหม ว่าได้ใจหนูหรือยัง